สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เช้านี้ยายนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำคะน้านะคะ ผัดคะน้า ผัดกะเพราคะน้านะคะเพื่อนๆ ก็ไปเด็ดมาจากสวนนะคะเพื่อน คะน้าแล้วก็กะเพรานะคะ ก็คะน้าก็มีอยู่แค่เอามาแค่สองต้นเองนะคะเพื่อนก็ได้เต็ม เต็มอันนี้แล้วนะคะ ดูนะคะ ต้นใหญ่มากเลยนะคะเพื่อน แค่สองต้นเองนะจ๊ะ ดูใบ อันนี้คือใบอ่อนที่สุดของเขาแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็ใบเท่านี้แล้วนะคะ ใหญ่กว่ามือยานิดอีกนะ ความจริงใบใหญ่ๆมันก็ใหญ่กว่า ใหญ่เท่าถาดได้นะคะ ถาดนี่ใหญ่ใหญ่มากๆเลยอ่ะ อันนี้ก็จะทำอย่างนี้นะคะ เป็นคะน้าที่งามมากนะคะ ถ้าไปซื้อเขานะคะเพื่อนๆมันก็จะแพงนะ แต่ไม่ได้งามแบบนี้นะคะ เป็น เป็นคะน้าที่ว่าแกลนแกลนแคะแคะเนาะ มัน ผอมๆนะเป็นคะน้าผอมๆนะคะ ไม่ ไม่ ไม่ได้ใหญ่โตไม่ได้อ้วนท้วนแบบนี้นะคะ ดูนะคะ ยอดยอดยอดเล็กมันอันเนี้ย ก็เป็นผักปลอดสารนะคะคำว่าขยันไม่อดตายก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ เอ้ย มองเห็นหรือเปล่าเนี่ยอย่างนี้ก็มัวแต่พร่ำทำนะ ไม่ได้ดูว่ากล้องเขาแพลนไปตรงไหนมั่งนะคะ ประมาณนี้เนาะ มัวแต่มัวแต่พูดนะคะ อันนี้ก็ลอกเปลือกนะคะ แต่ลอกได้นิดเดียวเองเพราะว่ามันอ่อนนะคะ เพื่อนก็เลยลอกไม่ได้นะคะ สองต้นก็เต็มกระทะแล้วนะคะเพื่อน เอาแต่ยอดอ่อนๆใบอ่อนๆใบใหญ่ๆแล้วก็ทิ้งเนาะ ดูสิ ใหญ่มากเลยนะคะ อันนี้ปีมีอยู่นะคะครั้งหนึ่งว่าเยนนี่ปลูกใหญ่กว่านี้อีกนะคะเพื่อน ใหญ่แบบใหญ่โตมโหฬารเลยคะน้านะคะ เขาเรียกคะน้าฮ่องเต้นะคะ แต่เยนนี่ไม่ได้กลับเมืองไทยก็เลยไม่มี ไม่ไม่ไม่มีเมล็ดพันธุ์นะคะเพื่อน ถ้าวันไหนได้กลับประเทศไทยก็จะซื้อมาอีกนะคะ ที่เขาเรียกว่าคะน้าฮ่องเต้นะคะเพื่อน มันจะใหญ่กว่านี้อีกก็ อันนี้ก็คะน้าฮ่องเต้นั่นแหละ แต่ว่ามันยังใหญ่ไม่ ไม่เท่าปีก่อนๆที่ยายนิดปลูกนะคะ โอ้โห ใหญ่มากเลย ก็จะผัดคะน้าไฟแดงกะเพรากะเพรานะคะ ผัดกะเพราคะน้าไฟแดงนะคะเพื่อนๆจะใส่กุ้งนิดหน่อยนะคะ พอพอพอเป็นพิธีนะคะ พอสวยงามเนาะ เขาเรียกว่าพอสวยงามนะคะ กระเพราเมื่อวานก็ไปเด็ดก็ได้มาถาดก็เริ่มนะคะ ได้สิบเอ็ดถุงนะคะเพื่อนๆอันนี้คือที่เหลือจากเมื่อวานเนาะ นิดหน่อยนะคะ ลงไปเด็ดเอาใบมันนะคะ แล้วก็มี กุ้งนะคะเพื่อนกุ้งใส่พอสวยงามนะคะ แล้วก็ พริกกระเทียมนะคะ เดี๋ยวนี้จะไปใส่น้ำมันก่อนเนาะ ไปที่กระทะนะคะเพื่อน จะใส่น้ำมันน้ำมันมะกอกนะคะเพื่อน น้ำมันอะไรก็ได้นะคะแต่เย็นนี้กินน้ำมันมะกอกนะคะเพื่อน ก็จะใส่ให้เขา เดี๋ยวเราเอาเขียงออกไปนะเกะกะพื้นที่เนาะ เดี๋ยวเราก็จะทำการปรุงนะคะเพื่อน อันนี้เดี๋ยวเขาใส่ให้กระทะร้อนก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปรุงปรุงนะคะเพื่อนๆใส่อะไรลงไปมั่งนะคะ ก็จะใส่ผงปรุงรสนะคะเพื่อน หนึ่งช้อนนะคะ หนึ่งช้อนกาแฟนะคะเพื่อนไม่ใช่ช้อนไม่ใช่ช้อนโต๊ะนะช้อนกาแฟนะจ๊ะ อุ้ยกระทะร้อนแล้ว ยังไม่เสร็จเลยรอก่อนกระทะเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งใจร้อน นี่คือน้ำมันหอยก็ใส่ตามที่เราชอบเลยนะคะ ก็เครื่องปรุงก็มีเท่านี้แหละค่ะเพื่อนๆ แล้วก็อันนี้อีกหน่อยนึงนะคะ เหยาะลงไป นี่ผัดจะไม่ใส่น้ำตาลนะคะเพื่อนๆอันนี้คือแล้วแต่ความชอบใครมันนะ ใครชอบใส่น้ำตาลก็ใส่ไปนะจ๊ะ เดี๋ยว อันนี้คือร้อนมากแล้วนะคะเพื่อนๆเย็นนี้จะย้ายเตามาอยู่ตรงนี้นะเพราะว่า กลิ่นมันจะ แรงมากนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวย้ายเตาก่อน เย็นนี้ก็จะใส่พริกนะคะ พริกกระเทียมนะคะ ย้ายย้ายเตาเข้ามาข้างในเพราะว่ามันจะได้ดูดอากาศขึ้นไปเยอะๆนะคะตรงนี้นะคะ เพราะว่าข้างนอกนี่มันก็จะออกไปข้างนอกด้วยเดี๋ยวเขาจะจามกันทั้งบ้านอีกเนาะ ก็ พริกเยอะมากเลย เดี๋ยวเราจะใส่นิดหน่อยนะคะเพื่อนๆก็ผัดให้หอมก่อนนะคะ ประมาณนี้นะคะ มีความรู้สึกว่าใส่น้ำมันน้อยไปนะคะเพื่อน มันจะแห้งนะคะ ก็ใส่น้ำมันมะกอกลงไปอีกนิดนึงนะคะ น้ำมันมะกอกใส่ไปเลยนะคะ เป็นไขมันดีนะจ๊ะ ก็จะผัดพริกให้หอมนะคะเพื่อนเพื่อลดความเผ็ดนะคะเพื่อลดความเผ็ดนะคะถ้าเราผัดแบบมันสุกๆหน่อยมันก็จะ ไม่เผ็ดเท่าไหร่นะคะเพื่อนแต่ ว่าใส่น้อยแล้วก็ยังเป็นเยอะอยู่ดีนะพริกเนี่ย แล้วก็จะใส่ผักลงไปนะคะเพื่อน อันนี้คือใบ ใบอะไรนะ ต้นอ่า อันนี้เป็นใบ เดี๋ยวจะเอามาให้ดูว่าเป็นใบอะไร ก็คือใบของอันนี้นะคะที่อันนี้ก็เอาลงไปผัดด้วยนะคะ นิดหน่อยนะคะเพื่อนๆก็ไปเก็บต้นโคนรับบี้มานะคะเพื่อนๆเก็บขึ้นมาแล้วนะคะ เป็นบางส่วนนะคะ หัวก็จะใหญ่เท่านี้เลยนะคะ ก็จะเอาไว้ทำส้มตำหรือว่าทำ ยำหรือว่าทำแกงแกงจืดก็ได้นะคะ มันจะหวานมากเลยนะคะเพื่อนๆโคนรับบี้นะคะ ที่ยานิดปลูกนะคะ ก็ได้ประสบความสำเร็จนะคะ เป็นหัวใหญ่ๆนะคะเพื่อน ไปซื้อเขานี่แพงมากเลยนะคะ โลละสี่สิบกว่านะคะเพื่อนสี่สิบโครเนอร์นะคะ แต่สีนี้ก็จะแพงกว่าขึ้นมาอีกนะคะ สีสีม่วงนะคะ เพราะอันนี้มันโลละสี่สิบนะคะ ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆสีเขียวนะคะ แต่สีม่วงนี่จะแพงกว่าอีกนะคะเพื่อน อย่างนี้ก็ประสบความสำเร็จในการปลูกนะคะ เป็นหัวใหญ่มากเลยนะคะ สวยงามนะคะ เอ่อพ่ออุ้ยยังบอกว่าเธอเธอให้อะไรเป็นอาหารของเขาทำไมเขาลูกโตจังนะคะเขาก็อันนี้คือมันอ่าอ่าถ้ากินเนาะ มามามาเดี๋ยวพอก่อนเนาะเดี๋ยวจะ ใส่กุ้งลงไปนะคะเพื่อนๆในในผัดนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่กุ้งแล้วก็ใส่กะเพราลงไปนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวนี้ทำอาหารเวลาก็จะไปเร็วๆนะคะแป๊บเดียวเองนะคะ แป๊บเดียวก็จะ เพราะเย็นนี้จะไม่ทำคลิปยาวนะคะเพื่อนคิดว่าจะไม่ทำคลิปยาวนะคะ แป๊บเดียว ก็จะออกมาในลักษณะอย่างนี้นะคะเพื่อน ผัดกระเพรานะคะ ใส่กระเพราลงไปนะคะ คะน้ากะเพรานะคะเพื่อน ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปนิดนึงนะคะ ใครชอบรสชาติแบบไหนก็ปรุงได้เลยนะคะเพื่อนใส่อะไรก็ใส่ลงไปเลยนะคะ นี่เก็บไว้ก่อน อืม เดี๋ยวไว้ใส่ กะเพราของเราก็ออกมาเสร็จเรียบร้อยสวยงามนะคะเพื่อน มาจัดเสิร์ฟกันค่ะ ผัดของเราก็เสร็จแล้วนะคะ ผัดกะเพรา คะน้ากะเพรากุ้งนะคะเพื่อนๆเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะ ฝากช่อง Saminya and Elisabet Pha Seab ด้วยนะคะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆคะน้าสองต้นนะคะเพื่อนๆคะน้ากระเพรากุ้งนะคะเพื่อนๆผัดคะน้ากระเพรากุ้งนะคะ มาทานด้วยกันค่ะ